สกอร์ก็ยังอยู่ที่เทศบาลท่าตูม A 1-0
ฉกบอลไปแหมลูกนี้ลึกไปครับ หนุนขึ้นไปใหม่ครับเทศบาลท่าตูม ลูกนี้ทันครับ แหม นิดเดียวครับออกริมเส้นไป
ได้ทุ่ม
ท่าตูมยูไนเต็ดครับจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอลทุ่มเร็วมาลูกนี้อ้าวมองช้าไปครับแหมยัง
ลูกนี้
บังบอลไว้ได้ครับ ได้ฟาวล์ด้วย
ณัฐเศรษฐ์บุญปกนะครับณัฐเศรษฐ์สีแก้วนะครับทำฟาวล์ ตั้งเตะโดยท่าตูมยูไนเต็ดนะครับ มองเพื่อนแล้วโอ้โหงัดยาวไกลทีเดียว ยังได้บอลอยู่ที่ณัฐเศรษฐ์ว่ายังไงครับลูกนี้ ออกไป เทศบาลท่าตูมได้ทุ่มลูกโดยธลิติมัตนะครับเจ้าฟรีคิกมาไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข59ของ ท่าตูมยูไนเต็ด หมายเลข22ให้เพื่อนร่วมทีม โอ้ลูกนี้โดนสกัดออกโดยหมายเลข5จักรพัฒน์แสนกา บอล
เอาขอบอลคืนครับ โอ้โหแม่นซะด้วย เบอร์ 31ครับ
ได้ทุ่มเข้ามาโดยเทศบาลท่าตูมเอให้กับณัฐเศรษฐ์ลูกนี้โดน
ธนโชติ
แสะนิดหนึ่งนะครับ ยังได้ที่ณัฐเศรษฐ์ด้วยไงณัฐเศรษฐ์ให้มาที่กระตอดลูกนี้ว่าไงลูกนี้โอ้โห หมายเลข2นะครับผู้เล่นหมายเลข2ศิลวิทย์พรหมบุตร
ยิงดีครับแต่ติด บล็อกครับจังหวะที่1ได้ซ้ำครับแต่ลูกก็เฉียดเสาประตูออกข้างไป
ตั้งเล่นโดยนฤเบศศรีวิเศษให้เพื่อนร่วมทีมงัดออกมา ลูกนี้ทันหรือไม่ยังทันยังได้อยู่นะครับยังไม่ผ่านผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดได้ที่เจ้าภูผาไว้ไงครับล็อกเข้ามาไม่ผ่านผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดเพื่อนแล้วอู้ลูกนี้โอ้โหไหลยาวดีทีเดียว ทันไม่ทันหมายเลข6ผู้เล่นหมายเลข6โอ้โหหลบมาไม่ผ่านเจ้าเศรษฐวุฒิให้เจ้าณัฐเศรษฐ์ให้กับศิลวิทย์ให้ณัฐเศรษฐ์ลูกนี้ว่าไงยังได้ที่ณัฐเศรษฐ์ให้ไปที่ฟรีคิกว่าไงฟรีคิกโอ้ยลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข11ยังไม่ผ่านหมายเลข22ยังเล่นต่อได้หมายเลข22ว่าไงครับ มองดูเพื่อนร่วมทีมแล้วให้มาที่ภูผา ว่ายังไงลูกนี้สกัดออกไปโดน เจ้าภูผานะครับ
กำลังสนุกครับสนามหนึ่ง มองเพื่อนให้สั้นๆมาครับ ต่อบอลกันสวยครับจังหวะนี้แหมแต่ลูกนี้แตะยาวไปหน่อยครับ แย่งคืนมาได้แหม
โอ้ย
เบอร์ มองเพื่อนโอ้โหลูกนี้ยิงเลยนะครับแหม มองแล้วก็ ลูกนี้แหมท่าตูมยูไนเต็ดยังโคกเนี่ย
ว่ายังไงครับลูกนี้ยังแย่งกันอยู่โอ้ย มาแล้วลูกนี้ ยังเจ้าฟรีคิกให้ไปที่ณัฐเศรษฐ์ โอ้ยไม่ ศิลวิทย์โอ้โหลูกนี้หลอกสวยนะครับไปเองนะครับโอ้ยหลอกอีกทีหนึ่งว่าไงหลอกอีกทีหนึ่งโดนแซะออกนะครับ
ล็อกไปล็อกกันมา
ศิลวิทย์พรหมบุตรนะครับ ไปแล้วนะครับลูกนี้ว่ายังไงครับ ยังแย่งได้ที่ท่าตูมยูไนเต็ด มองเพื่อนร่วมทีมแล้ว ให้มาไม่ผ่านเจ้าเศรษฐวุฒิให้กับภูผาหลบนิดนึงว่ายังไงครับ ล็อกให้กับโอ้โหเล่นง่ายนะครับไปแล้วนะครับลูกนี้ณัฐเศรษฐ์โอ้โห จับไม่อยู่นะครับลูกนี้ ณัฐเศรษฐ์
มีจังหวะ2ครั้งแล้วครับโอกาสของ
โอ้ยลูกนี้ว่าไงภูผาโอ้
โอ้ลูกนี้ แหม
ย
ให้สวยมากเลยครับครูคมแต่แรงไปหน่อยเพื่อนวิ่งไม่ทัน
อนุชาเกี้ยงพร้อมนะครับผู้เล่นหมายเลข23ของ ท่าตูมเอ ตั้งเตะจากเส้นประตู ไม่ฟานเจ้า เทลิติมัตนะครับเจ้าฟรีคิก ยังได้ที่ฟรีคิกยังออกมาได้นะครับมายังไงให้เพื่อนร่วมทีม เบาๆทันไม่ทัน ลูกนี้ทันไม่ทันครับ ณัฐเศรษฐ์ยังแย่งได้อยู่โอ้โห โอ้เลี้ยงไปหาประตูตัวเองนะลูกนี้โอ้โหณัฐเศรษฐ์ปฏิเสธอีกแล้วนะครับลูกนี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ครับนี่ก็คือ ตีเสมอได้แล้วนะครับ ท่าตูมยูไนเต็ดไม่รู้หมายเลขอะไรนะครับบัง มือกล้องถ่ายทอดสดนะครับ
บังนะ
<laughs> ไม่สามารถที่จะ
โอ้โห
มองเห็นได้เลย
โอกาสแรกครับ ได้โอกาสแรกแล้วก็ได้ประตูตีเสมอเลยครับสำหรับท่าตูมยูไนเต็ดลูกนี้ฟรีคิกยิงไกลแม่
โอ้โหลูกนี้ ประตูนะครับ
ได้เป็นลูกเตะมุมครับ
นฤเบศดีวิเศษนะปฏิเสธนะครับลูกนี้ โอ้โห บอกว่าสบายนะครับนฤเบศบอกว่าสบายหมายเพื่อนทีมแม่นซะด้วยนะครับนี่ ดูบอลสมัยใหม่ของน้องๆเล่นนะครับเนี่ยเล่น ให้ครับ กรรมการเป่าว่าแฮนด์บอล แชมป์เก่า10 ปีปีที่แล้วนะครับ <coughs> นี่ของเทศบาลท่าตูม โอ้ลูกนี้ว่าไง
จักรพรรดิยิงไกล
โอ้ ยสามอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยนัตเสร็จว่าไงลูกนี้โอ้ ย เอาไม่เป็นไรนะครับกลับไปบ้านดูไม่ทันไปดูที่
ประวร
Facebook Live ของเทศบาลท่าตูม
น่าจะเล่นของไหมครับประวรรุษ หลุดมือไปแล้วก็มีเสาช่วยเซฟครับ เอาแล้วครับคราวนี้ รู้สึกจะแผ่วลงไปครับ เทศบาลท่าตูมนะเจอ ท่าตูมยูไนเต็ดครับโหมบุกหลังจากตีเสมอได้ นะครับ เกิดมาแล้วลูกนี้ตัดได้ฟรีคิกครับไปเองมองเพื่อนแล้วแม่จะไปเองอย่างได้ครับเทศบาลท่าตูม โอ้โห บางมุมนี่ขากล้องใหญ่นะครับเพราะว่า พี่ธมนี่ เต็มๆครับ <laughs> หยอกนะครับหยอก
ยังแย่งกันอยู่นะครับ ลูกนี้ว่าไงครับโอ้ย
โอ้ ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายแล้วขวาก็โดนฉกไปแล้วครับแหมโหผิวซะด้วยครับแรงดีแหมเปิดริมเส้นได้ลูกนี้ ไม่ผ่าน
ณัฐเศรษฐ์ก็ปฏิเสธไปนะครับ
เศรษฐวุฒิครับ เคลียร์ออกข้างให้เพื่อนลงมา
ยืนตำแหน่งดีทีเดียวณัฐเศรษฐ์บุญปก
ช่วยก่อนว่างั้น59ครับธนศักดิ์ทุมผิดครับ
โดยธนิติมัตนะครับ มองเพื่อนแล้วว่าไงครับลูกนี้ว่าไงตอดว่าไงตอด
หลุดไปแล้วก็
โอ
เจ้าตอด้
ยตอดว่าไง
โอ้โห ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับแม่ออกมาได้เร็วนะ ไปริมเส้นไม่ผ่านเทศบาลท่าตูม
ไปที่เรื่องหมายเลข 2
แน่
หมายเลข
ยัง
22ศิลวิทย์ มาเพื่อนร่วมทีมเจ้าประกรณ์ว่าไงไม่ผ่านผู้เล่นของท่าตูมยูไนเต็ดเข้าบอลเร็วทีเดียว ยังได้อยู่โอ้ลูกนี้กรรมการบอกว่าออก จะได้ทุ่มเข้ามาเล่นโดย เทศบาลท่าตูมเอ
ยังอยู่กลางสนามครับลูกฟุตบอล ไปแล้ว โอ้โห ลุยไปคนเดียวครับ ยังไม่มีเพื่อนเติมแหมลูกนี้ ฟรีคิกนะครับเคลียร์ออกข้างสนามก่อนครับ ทุ่มโดย ท่าตูมยูไนเต็ดครับ ทุ่มสั้นๆริมเส้นให้เพื่อนเปิดเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้ริมเส้นด้านขวาครับยังได้ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเทศบาลท่าตูม สกัดออกข้างไป ยังทุ่มกินแดนมาเลยครับสำหรับท่าตูมยูไนเต็ด ทุ่ม มาลูกนี้สั้นๆคืนหลังมาแล้วก็เปิด โอ้ได้โขกครับจังหวะนี้
โอ้ย
เสาเซฟอีกแล้วครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ
โอ้คานอีกแล้วครับคาน
เนี่ย 3-4 เสาแล้วนะครับนี่เสาเซฟ
โอ้
มือ แสดงว่าเล่นของครับประวรรุษเนี่ย
อ้าว
นี่ ลูกผ่านมือไปแล้วครับได้แต่เหลียวมองแล้วครับสักครู่ คานก็ช่วยเซฟไว้ได้ เอาละครับเทศบาลท่าตูมมองแล้วก็ให้มาสั้นๆไม่รู้กันครับ ปกรณ์ อ้าวไปแล้วครับผู้เล่นแน่ ใหญ่เจอเล็กแน่แต่ว่าเล็กดูเหมือนจะคล่องกว่าครับ เบอร์16ของท่าตูมยูไนเต็ด ชัยพฤกษ์นะครับแน่จิ๋วแต่แจ๋ว โอ้โหลูกนี้ก็
ไม่พลาดเลยนะครับกองหลังของท่าตูมยูไนเต็ด ยืนตำแหน่งดีทีเดียวนะครับ ประกรณ์บุญส่งไม่ได้กระดิกเลยนะครับโดนประกบติดเลย
โอ้โหลูกนี้กะ จะยิงครับ แต่ทางบอลมาเข้าทางเพื่อนได้ลูกนี้
โอ้โหลูกนี้ไม่รู้จะมีคานช่วยหรือไม่
คืนหลังมา โอ้โห หนุนไปไหมครับแ
โอ้โห ลูกนี้
รงไปครับ ประวันลุดปล่อยให้ออกเส้นหลังไป เป็นลูกตั้งเตะครับ มองเพื่อนแล้วครับ เทศบาลท่าตูมมองแล้วก็ยาวไหมโอ้โหยาวมาเลยครับหนุนยาวมาเลยประกรณ์บอลลงสวยครับคืนหลังมา
กรยังได้อยู่ ลูกนี้ไว้ไงครับยังได้อยู่ประกรณ์
คืนให้ ชิง 1-2 แผลพลาดครับลูกนี้โดนฉกไป โอ้
ได้ดีทีเดียวนะครับท่าตูมยูไนเต็ดลำเลียงลูกขึ้นมาได้ดีทีเดียว ยังติดที่ลูกนี้ว่าไงโอ้ยไม่ผ่านเจ้าเศรษฐวุฒินะครับเศรษฐวุฒิปฏิเสธอีกแล้วนะครับลูกนี้ ประกรณ์ว่าไงครับประกรณ์ ยังทันอยู่ยังทันยังได้ไม่ผ่านนะครับดักดีทีเดียว ยังได้มาที่โอ้โหยืนตำแหน่งดีทีเดียวนะครับกองหลังของท่าตูมยูไนเต็ดไม่มีผ่านเลย ลูกนี้อัดเข้ามาแล้วก็ยังไม่ผ่านอีกนะครับ ลูกนี้เศรษฐวุฒิว่าไงเศรษฐวุฒิงัดขึ้นมาโอ้โหตีกลับไปนะครับลูกนี้ว่าไงครับหัวประตูโอ้โห วันวิทย์หมายเพื่อนร่วมทีมโอ้ยลูกนี้ โดน กระเด้งกลับไปให้กับ ท่าตูมยูไนเต็ดลำเลียงขึ้นไปทางกลับขวา ลูกลั่นออกไปนะครับกรรมการให้เป็นเตะมุมธง ประตูก็1-1นะครับบีบหัวใจทั้งสองทีม
แหมโอ้ได้โคครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห สอนใต้ลูกไปนะครับลูกนี้น่าเสียดาย
โดย ธนศักดิ์ครับเบอร์59โขกแหม จอครับแต่ว่าแหมโขกใต้ลูกไปหน่อยครับ บอลเหินข้ามคาน
ผ่านไหมยังว่าไง เบอร์ 5ปฏิเสธกระตอดอีกแล้วนะครับว่าไงครับลูกนี้กระตอดได้มาปั่นมาเร็วทีเดียวไม่ผ่านผู้รักษาประตู ยกมือให้เพื่อนสบายโยนมาไม่โอ้โหรอดไป2คนแล้วครับลูกนี้ว่าไงเศรษฐวุฒิ เศรษฐวุฒิก็ตำแหน่งดีเดียวนะครับ ลูกนี้ ปล่อยออกไปนะครับเตะจากเส้นประตู โดยเจ้านฤเบศ ตั้งให้กับเพื่อนผู้เล่นหมายเลข5จักรพัฒน์แสนกล้า จักรพัฒน์มองซ้ายมองขวาแล้วงัดด้วยเท้าขวาอย่างแรงมากลางสนามลูกนี้ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข22ลูกนี้โอ้โห ยังได้ที่หมายเลข16เศรษฐวุฒิโอ้โหเศรษฐวุฒิหลักดีทีเดียวเศรษฐวุฒิ ตัวสุดท้ายโอ้
แม่
หมดเวลาการแข่งขันนะครับนักกีฬาสองทีมจับมือกลางสนามนะครับ แมตช์แรกนะครับของแต่ละทีมก็คงจะ ตื่นเต้นนะครับน้องๆลงสนามอาจจะตื่นเต้นนะ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาสองทีมครับ ทั้งท่าตูมยูไนเต็ดทั้งเทศบาลท่าตูมเอนะครับนักกีฬาก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดนะครับ ก็รับไปคนละ1แต้มนะครับสกอร์1-1
ฟุตบอลเทศบาลท่าตูมเราทุกคนร่วมใจ จัดฟุตบอลยิ่งใหญ่ให้ห่างไกลยาเสพติดให้ห่างไกลยาเสพติด ขอบคุณนักกีฬาทุกทีมทุกๆคนทุกฝ่ายที่มาร่วมใจ แสดงพลังพลังพลังที่เต็มเปี่ยมให้งานครั้งนี้สมบูรณ์ ฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูมฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูมฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูม ฟุตบอลต้านยาเสพติดสร้างนิมิตในสนามแข่งขัน ประชาชนทุกฝ่ายมาร่วมกันเชียร์ดังๆ